ก็พอได้แล้วที่เคยสงสัยบ่อยๆ แต่ตอนนี้เธอมาเห็นฉันไม่มีใคร ถ้าเธอได้ยินเสียงฉันร้องไห้เธอจะเห็นใจอยู่ไหม หยุดตั้งคำถามและเลิกสงสารตัวเอง อย่าไปคำครวญกับความคุ้นเคยเก่าๆ คนที่คิดถึงไม่คิดถึงเราเหงาไปเขาก็ไม่หันมา ความรักมันเกิดจากคนสองคน โอ้ และแม้ตอนเจ็บจะมีแค่ฉัน เก็บคำว่ารักไว้แล้วกลืนลงไป อย่าให้เขารู้ว่าเราจะตาย เสียใจแต่ต้องหายใจ เมื่อเธอมีรักก็จะมีคนแทนเธอ เก็บคำว่ารักไว้แล้วลืมเธอไป ออกเดินทางไกล แม้ว่ามันเดียวดาย ถึงมันเจ็บแต่เรื่องเรา ต้องจบ โอ้ แต่รักยังมีต่อ